พามาชมไก่ครับ วัยรุ่นหาใบแดง ตัวผู้นี่จะเป็นหาใบแดง ตัวนี้ขาดำ เล็บดำ ตาดำ ตัวแม่ก็จะขาดำ ตาดำ แต่ว่าเป็นสีเทา นี่ตัวหนึ่ง ชุดนี้หาใบแดง ชุดไก่แม่นี่สามใบแดงครับ ซ้ำใส่ งามบ่ งามบ่ ใกล้ครับ เบิ่งใกล้ๆ มักบ่ครับ คันมักก็โทรมาคุยกันเล่นเบิ่งครับ กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวมีคลิปลงให้เบิ่งอัปเดตอีกว่าไก่ไปไสไปไสครับ โอ้ มีแต่ตัวงามเลยผมว่า เนี่ยตัวนี้ พุ้นนะครับ ตา ขา เล็บ มาตีมาครับ ใครชอบก็โทรมาคุยกันเบิ่ง